เคยรู้สึกไหม เหมือนเราเสพข้อมูลเยอะแยะมากมาย แต่ชีวิตกลับไม่ขยับไปไหนเลย ทำไมกันนะ เราติดอยู่ในวังวนของการบริโภคมากเกินไป ดูคลิป ฟังพอดแคสต์ อ่านคำคม รู้สึกเหมือนกำลังพัฒนาตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วมันแค่การหลอกตัวเองว่ากำลังเติบโต นี่คือความจริงที่อาจจะเจ็บปวด ยิ่งคุณเสพมากเท่าไหร่ โดยที่ไม่เคยแสดงออกเลย สมองของคุณก็จะยิ่งเฉื่อยชา กังวล และติดอยู่กับที่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณปลดล็อกตัวเองได้ มันคือการหยุดวงจรการบริโภค แล้วบังคับให้สมองของคุณคิด ไตร่ตรอง และเป็นเจ้าของสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาทำไมการเสพถึงรู้สึกดี แต่กลับทำให้เราว่างเปล่า สมองของเราชอบการบริโภค เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังก้าวหน้า โดยไม่ต้องเจอกับความไม่สบายของการลงมือทำจริง มันให้รางวัลเราทันทีด้วยโดพามีน สารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดี เมื่อเราทำอะไรที่สบาย เช่นไถฟีด กินของอร่อย หรือเสพข้อมูล ดูคลิป โดพามีน อ่านคำคม โดพามีน รู้สึกฉลาด โดพามีน แต่พอเราจะเอาข้อมูลพวกนั้นไปใช้จริง ความขัดขืนก็เริ่มขึ้น มันรู้สึกเคอะเขิน ไม่ชัดเจน ไม่สบาย เราเลยกลับไปสู่สิ่งที่ง่ายกว่า การเสพ สิ่งที่เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ กลับกลายเป็นการผัดวันประกันพรุ่งที่แนบเนียนที่สุด คุณไม่ได้หลีกเลี่ยงการเติบโต เพราะขี้เกียจ แต่เป็นเพราะการเติบโตมันต้องเจอกับความไม่สบาย ในขณะที่การเสพไม่ต้อง แล้วอะไรล่ะ ที่จะช่วยตัดวงจรนี้ได้คำตอบคือ Reflective Output Reflective Output คืออะไร มันคือการฝึกฝนทุกวันในการนำสิ่งที่คุณเสพมา แล้วแปลงมันเป็นภาษาของคุณเอง มันคือการที่คุณหยุดพูดว่าไอเดียนี้เจ๋งจัง แล้วเริ่มถามว่า แล้วมันหมายความว่าอะไรสำหรับฉัน คุณอาจจะเขียนมัน พูดมัน หรืออัดเสียงมัน แต่กฎเหล็กคือ อย่าเพิ่งเลื่อนไปคอนเทนต์อื่น จนกว่าคุณจะได้แสดงออกว่าสิ่งนั้นมันหมายถึงอะไรสำหรับคุณ การฝึกฝน Reflective Output จะช่วยให้คุณทำให้สมองช้าลง แทนที่จะกระโดดไปยังสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้อยู่กับสิ่งที่คุณเพิ่งเรียนรู้ สร้างความชัดเจน ถ้าคุณอธิบายมันไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมัน Reflective Output จะเปลี่ยนไอเดียที่คลุมเครือ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้ สร้างการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณอธิบายสิ่งที่คุณเรียนรู้ และเชื่อมโยงมันกับชีวิตของคุณ คุณจะฝังมันเข้าไปในตัวตนของคุณ คุณไม่ได้แค่คิดต่าง แต่คุณเป็นคนใหม่แล้ว จะฝึก Reflective Output ได้ยังไง นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณทำตามได้เลย หยุดหลังจากที่คุณเสพอะไรที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นคลิป พอดแคสต์ คำคม หรือบทสนทนา หยุด ถามตัวเอง วันนี้ฉันเรียนรู้อะไร จงเฉพาะเจาะจง สรุปไอเดียนั้นด้วยภาษาของคุณเอง บังคับให้สมองของคุณกลั่นกรองมันออกมา ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญกับฉัน เชื่อมโยงมันกับชีวิตของคุณ รูปแบบพฤติกรรมของคุณ ความเจ็บปวดของคุณ เป้าหมายของคุณ ถ้าไม่มีความหมาย ข้อมูลก็จะหายไป ฉันจะทำอะไรที่แตกต่างออกไป เพราะสิ่งนี้ อย่าหยุดแค่ที่ความตระหนัก เปลี่ยนมันเป็นการลงมือทำ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล แม้ว่าคุณจะยังไม่รู้สึกพร้อม ตอนแรกมันอาจจะรู้สึกช้า ไร้สาระ เคอะเขิน คุณอาจจะคิดว่าทำไมฉันต้องมานั่งจดบันทึกเกี่ยวกับพอดแคสต์ ประเด็นคือสมองของคุณไม่ได้เติบโตเมื่อมันได้ยินอะไรบางอย่าง แต่มันเติบโตเมื่อมันพยายามที่จะแสดงออกอะไรบางอย่าง การดิ้นรนนั้นแหละ คือการปรับเปลี่ยน คือการเติบโต คือการเปลี่ยนจากผู้บริโภคที่เฉื่อยชา เป็นผู้สร้างที่ตระหนักรู้ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ทุกวัน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่าง คุณเสพน้อยลง เพราะคุณคิดมากขึ้น คุณไล่ตามไอเดียที่น้อยลง เพราะคุณกำลังเจาะลึกในสิ่งที่มีความหมาย คุณหยุดสะสมแรงบันดาลใจ แล้วเริ่มสร้างมันขึ้นมา และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพัฒนาความชัดเจน โฟกัส วินัย และแรงผลักดัน ไม่ใช่เพราะคุณพยายามมากขึ้น แต่เป็นเพราะสมองของคุณไม่ได้ติดอยู่ในโหมดรับเข้าอีกต่อไป มันอยู่ในโหมดส่งออก โหมดบูรณาการ โหมดเติบโต เริ่มจากการฝึก ห้า นาทีทุกวัน เลือกเวลาเดิมทุกวัน เช้าหรือเย็นก็ได้ ใช้แอปจดโน้ต สมุดบันทึก หรือบันทึกเสียง ถามคำถามทั้ง สาม ข้อที่เราคุยกันไป ไม่ต้องสวยหรู ไม่ต้องปรุงแต่ง สั้นๆ และตรงไปตรงมา แม้ในวันที่คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ให้ไตร่ตรองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ประเด็นไม่ใช่การดูฉลาด แต่คือการตระหนักรู้เพื่อแสดงให้สมองของคุณเห็นว่าเราไม่ได้แค่เสพ แต่เรานำไปใช้ เราใช้ชีวิตมันทุกวันนี้ เราจมอยู่กับข้อมูล และอดอยากในความชัดเจน ความลึกซึ้ง และการลงมือทำ แต่คำตอบไม่ใช่การตัดขาดทุกอย่าง แต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างสิ่งที่คุณรับเข้า กับสิ่งที่คุณส่งออก นั่นแหละคือสิ่งที่ Reflective Output มอบให้ มันไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไม่ต้องเรียนคอร์สอะไร แค่ ห้า นาทีเงียบๆ กับความซื่อสัตย์ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกท่วมท้นกับทุกสิ่งที่คุณเสพมา อย่าคว้าหาอะไรเพิ่ม คว้าหาตัวคุณเอง ถามว่าฉันรู้อะไรแล้วบ้าง และที่สำคัญกว่า ฉันจะทำอะไรกับมัน เพราะเมื่อคุณแสดงออกความจริงของคุณทุกวัน คุณไม่ได้แค่จำมัน แต่คุณเป็นมัน และนั่นคือตอนที่การเปลี่ยนแปลงมันติดหนึบ นั่นคือตอนที่เสียงรบกวนมันจางหาย นั่นคือตอนที่ชีวิตของคุณเริ่มเคลื่อนที่ สร้างก่อนที่จะเสพ เมื่อคุณเรียนรู้อะไร ให้ไตร่ตรองว่ามันหมายความว่าอะไรสำหรับคุณ และคุณจะใช้มันยังไง จากนั้น ลงมือทำทันที แล้วดูสมองของคุณตื่นขึ้นมา